วันนี้พี่น้อยมาสอนนะคะ รีดจุงกระเบนนะคะ รีดยังไงนะคะ มาดูกันนะคะ รีดในท่าแบนนะคะ รีดในท่าแบนรีดให้ถึงสาบข้างบนเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะพลิกค่ะ จับจีบด้วยนะคะ จับจีบด้านบนด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นกางเกงจุงกระเบนนะคะ เวลาที่ว่ามีแถบด้านตรงกลางนะคะ เราก็ดึงออกมานะคะ แล้วเราก็จับค่ะ ค่ะ แบบนี้นะคะ จับพลิกแบบนี้นะคะ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาสายนะคะ ใส่ลงไปเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เรารีดแล้วนะคะ ค่ะ กางเกงจุงกระเบนของน้องก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครชอบคลิปพี่น้อยนะคะ ก็สามารถกดหัวใจกดคอมเมนต์มาได้นะคะ จะให้พี่น้อยทำคลิปอะไรก็